ดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำแอปเปิลแช่บ๊วยกันนะคะ วัตถุดิบอันแรกก็เป็นมี แอปเปิลนะคะทุกคนนี่แอปเปิล แล้วก็อย่างที่สองก็คือบ๊วยนะคะทุกคน แล้วก็อันสุดท้ายก็คือน้ำนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนแล้วแม่ทำไงต่อ
ก่อนอื่นก็เปิดแอปเปิล
โอเคก่อนอื่นก็เปิดแอปเปิลนะคะ นี่นะคะแอปเปิลกินแอบกินเป็นหนึ่งชิ้นได้ไหม โอเคนะคะทำงาน
ใส่น้ำลงไปค่ะ
ใส่น้ำลงไปเลย
วางไว้ก่อนเปิดได้ไหม ค่อยๆเทนะเดี๋ยวหก
หกหมดแล้ว
ใส่น้ำลงไปให้ท่วมแอปเปิลเลย พอยังให้ท่วมแอปเปิลนะ
ยัง บางอันลอยอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไอ้นี่วางปิดฝาก่อนเดี๋ยวน้ำหก
โอเคนะคะพอเทน้ำเสร็จแล้วเราก็
อ่ะ แล้วก็ใส่บ๊วยลงไป
โอเค เราก็ใส่บ๊วยลงไปนะคะทุกคนกรรไกรค่ะนี่กรรไกร เอ้ามันก็
ระวัง <laughs> ฉีกออกไหมกรรไกรอะดีละ กรรไกรแต่แรกก็จบแล้วเธอ อ่ะเสร็จแล้วก็ใส่บ๊วยลงไปเธอไม่ต้องใส่หมดห่อนะเพราะว่าแอปเปิลเราน้อย
ต่อยฉันหน่อย
<laughs> เธอเทลงไปเลย ไม่ต้องใส่หมดนะ
หมดอยู่แล้วแหละ
ไม่ต้องหมด
อุ้ย
ใส่ไป
อีกเหรอ
ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
มี
ปกติห่อหนึ่งเขาใช้แอปเปิลสองห่อ
อุ้ย หมดแล้ว ดูแค่หนึ่งลูก
<laughs> โอเคใส่ไปให้หมดเลยทั้งนั้นอะ โอเคเสร็จแล้วเราก็ เธอให้มันแบบว่าทั่วๆกันหน่อย
โอเคค่ะ ทำไม
ก็เอามือเขี่ยแอปเปิลอะ อ่ะปิดฝาไปเลย แล้วก็เสร็จแล้วแช่เอาไปแช่ตู้เย็นไว้
มอง
2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไง <laughs> โอเคเธอ
เดี๋ยวเราขอ แป๊บนึงนะคะทุกคนขอไปแช่ อันเนี้ยไว้ตู้เย็น2 ชั่วโมง ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ชั่วโมงแล้วนะคะจริงๆเกินด้วยซ้ำโอเคนะคะเดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ว้าวน่ากินมาก ทุกคนดูสิน่ากินมากเลย
โอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
ใช่ค่ะ